สวยมากหรูมากดูดีมากเดี๋ยวนั้นพามาดูต่อค่ะเฮ้น้องแอลนี่ลูกค้าที่ชอบเล่นแบรนด์ Cambridge บอกเลยว่านานๆมาทีเหมือนกันเนี่ยลูกค้านี่กดขอเข้ากลุ่มกันมาเต็มเลยตอนนี้เต็ม 5,000 คนปุ๊บเราไม่รับแล้วนะลูกค้าเข้าด่วนแต่ว่าแนนอาจจะไม่ได้นั่งให้ดูนะตัวนี้เพราะว่าเขาเก็บเรียบร้อยอย่างดีเดี๋ยวเปรียบเทียบขนาดให้ดูนี่ ดูดีมากอันนี้คือแค่นิดนึงของตัวโซฟาไม่อยากให้ออกจากห้องประมูลเลยเพราะว่าคือของสวยของดีอ่ะมันเข้ามาบ่อยแต่มันไปเร็วมากสวัสดีค่ะแนนนะคะแนนจะพามาชมของประมูลล็อตบ้านร้อยล้านและเฟอร์ luxury ค่ะตัวนี้นะคะดูสิคะ
สองตัวเป็นเข้าเซตกันจริงๆเซตนี้มีโต๊ะกลางด้วย แต่ว่าอยากให้ลูกค้าไปติดตามดูในกลุ่มนะคะว่ามันเป็นตัวไหน นั่งแล้วมันแบบดูนะนี่
มีล้อด้วยล้อหน้าสองข้างนะคะน้องแอลถ่ายให้ลูกค้าดูนี่พนักดึงกระดุมดูรายละเอียดนะคะ detail เขาสวยงามมากเป็นผ้ากำมะหยี่เนาะสีเทาแนนนั่งให้ดูนะคะนั่งแล้วแบบหลายท่านจะคิดว่าตัวเล็กแต่จริงๆคือแบบโอ้โหสบายมากตัวใหญ่มากลูกค้าหรือว่าบางท่านอาจจะหาโซฟาสองที่นั่งเราก็มีนะคะโซฟาสีเทานี่
เราห่อไว้ให้สภาพยังดูแบบสวยงามที่สุดเลยนะลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าไปติดตามชมนะในเพจ Facebook เฟอร์นิเจอร์มือสอง77เนาะ
เนี่ยลูกค้านี่กดขอเข้ากลุ่มกันมาเต็มเลยตอนนี้ท่านใดสนใจเข้าห้องประมูลของเราได้เลยนะคะจริงๆสินค้าเราเนี่ยเปิดประมูลเริ่มต้นราคาหลักพันเองลูกค้ามือหนึ่งบางตัว 4-5 หมื่นเพราะใดลูกค้าท่านใดเนี่ยอยู่ในกลุ่ม Open Chat นะคะได้อัปเดตก่อนใครแน่นอนของมาถึงปุ๊บเห็นปั๊บได้ F ปุ๊บเลยทันทีนี่ดูโต๊ะกลางตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยมีแบรนด์ด้วยเป็นโต๊ะกลาง
Coffee Table เนาะกระจกใส แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นถาดสีทองติดมากับตัวโต๊ะเลย สวยมาก หรูมาก ดูดีมาก
แล้วก็ตัวนี้ค่ะน้องแอลพาไปเก้าอี้ แนนขอตั้งชื่อว่าเก้าอี้ florist แล้วกันนะคะเป็นเก้าอี้สีชมพูเป็นลายเป็นรูปดอกไม้นะรูปทรงดอกไม้
สวยมาก ใครอยากตั้งแล้วให้บ้านมันดูแบบมีสไตล์หรูๆหราๆหมาเห่าจัดเลยค่ะตัวนี้ นี่จะบอกว่าจริงๆแล้วดูเหมือนตัวเล็กแต่จริงๆนั่งสบายมากนะ แต่ว่าแนนอาจจะไม่ได้นั่งให้ดูนะตัวนี้เพราะว่าเขาเก็บเรียบร้อยอย่างดี เดี๋ยวเปรียบเทียบขนาดให้ดู นี่ ดูดีมากเดี๋ยวแนนขออนุญาตหมุนให้ดูข้างๆนะคะ เห็นไหมลูกค้ามันเป็นทรงดอกไม้เลย มีล็อกข้างหน้าด้วยน้องแอล นี่หมุนได้ขยับได้
ภาพรวมเลยค่ะน้องแอลว่ามันสวยแค่ไหนของสวยของดีนะคะลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบเข้ากลุ่ม Line Open Chat เรานะตอนนี้เนี่ยเรารับจำนวนจำกัดแค่ 5,000 คนตอนนี้มีทั้งหมด 4,200 คนแล้วแค่ 800 ท่านสุดท้ายนะคะลูกค้า 800 ท่านสุดท้ายเท่านั้นท่านใดสนใจรีบทักแชทกดลิงก์ส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะคะทั้งทาง
Facebook เพจ Instagram หรือว่า TikTok ก็ได้ หรือว่าจะ add ไลน์มาถาม
น้องๆแอดมินก็ได้เดี๋ยวน้องๆแอดมินเขาจะ standby รอตอบลูกค้าตลอดเวลาเลยว่าสแกน QR code ก็ได้ค่ะ QR code สแกนแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองเนาะแล้วก็กดขอเข้า Open Chat ได้เลยหรือใครชอบของประดับกล่องใบนี้เลยใบนี้เราก็มีเข้าประมูลเหมือนกันลูกค้าดูสิมันเป็นมันเหมือนหวายสานเนาะ
ตัวอะไหล่ของเขาเนี่ยเป็นเหล็กสีทองนี่ แล้วก็ข้างในเขาจะเป็นไม้ทั้งหมด 3 ใบ ตั้งวางเรียงกันเก็บของได้เยอะมาก สวยมาก
งั้นพามาดูเก้าอี้สำหรับโต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวเป็นหินอ่อนนะ นี่นะให้ดูเฉพาะตัวเก้าอี้ก่อนปึ๊บอุ้ยสวยมาก ผ้ากำมะหยี่ ดูสิคะ แล้วคือนั่งแบบสบายมากเลยอะกินข้าวอะ
คือตัวใหญ่นั่งสบายพนักคือแบบมันโอบหลังเราพอดีเลยอะแล้วดูเป็นไอ้นี่เนาะสเตนเลสสีทองน่าจะสี rose gold ด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนั้นพามาดูต่อค่ะ
โต๊ะกินข้าวสองที่นั่งนะคะ โต๊ะเป็นหินน่าจะหินอ่อนด้วย
แล้วก็เก้าอี้นะคะ เป็นเก้าอี้ Warmer แบรนด์ Warmer เป็นหนังของที่นั่งนั่งสบายมาก สวย ตัวใหญ่นี่ดูเปรียบเทียบของแนน ท่านในนะ คอนโด บ้าน หรือว่าอพาร์ตเมนต์เพนท์เฮาส์ได้เลย สวยมาก สภาพสวย
ไม่อยากให้ออกจากห้องประมูลเลย เพราะว่าของสวยของดีอ่ะมันเข้ามาบ่อย แต่มันไปเร็วมาก ตู้ใบต่อไปค่ะ ตู้สีขาวนะคะ ตัวนี้เป็น top หิน แล้วก็เป็นไม้ โครงเป็นไม้เนาะนะคะ ลูกค้า สวยมาก นี่ตัวนี้นะคะแบรนด์ Cambridge ลูกค้าที่ชอบเล่นแบรนด์ Cambridge บอกเลยว่านานๆมาทีเหมือนกัน ตัวนี้นี่มันเป็น3ชิ้นนะน้องเอล1 2 แล้วก็3
เซตนี้นะคะ ตัวเก้าอี้ของเขาเนี่ยด้านข้างจะมีพนักวางแขนเป็นหินอ่อนด้วย ซึ่งจะบอกว่าจริงๆ อันนี้น่าจะได้สัก 5-6 ที่นั่ง
ขออนุญาตลองนั่งตรงบริเวณนี้ให้ดูนะคะ นี่ลูกค้าอันนี้คือแค่นิดนึงของตัวโซฟาลูกค้าตามดูได้เลย คือลูกค้าเห็นไหมว่าของมันสวยมากจริงๆ มีโคมไฟ
เราก็เข้าประมูลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือสวยมากจริงๆลูกค้า
ย้ำอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้นะ กลุ่มเรารับแค่ 5,000 คน ตอนนี้เหลืออีกแค่ 800 คนสุดท้ายเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบกดเข้ามาอยู่ในกลุ่ม Open Chat ประมูลได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ของสวยของมีคุณภาพของมีแบรนด์ของหายากร้านเรามีหมดเลย แต่ว่ามันแล้วแต่ช่วงนะคะ ลูกค้าบางช่วงมาบ้าง บางช่วงมาบ้าง ถ้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บรีบ F ให้ไว แต่ถ้าจะรีบ F ทำยังไง เข้ากลุ่ม Open Chat เฟอร์นิเจอร์มือ 2777 ก่อนเลยนะคะ เข้าแล้วถ้ายังไม่อยากซื้อตอนนี้รอทำบ้านให้เสร็จก่อน เข้ามาแล้วปิด noti ไว้ก่อนได้ ไม่เป็นปัญหา ท่านใดสนใจรีบสแกน QR code เพื่อที่จะ add ไลน์ก็ได้งั้นขออนุญาตไปดูของประมูลต่อก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย